สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแบ่งใบของโฮย่าใบหัวใจนะคะ นี่คือโฮย่าใบหัวใจที่เราสั่งมาทางออนไลน์แกะกระถางเมื่อวานนี้นะคะ เอาถังไปแช่น้ำพักฟื้นแล้วเรียบร้อย เขาว่ามีมาห้าใบ มีมาห้าใบ เป็นพันใบด่างในนะคะ ใบเขาจะเป็นรูปหัวใจสวยมากเลย เราตัดออกมาหนึ่งใบ นี่ค่ะ ตัดยอดมันมาหนึ่งใบ เอามาชำค่ะ ส่วนกระถางนี้ก็ปล่อยไว้เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะงอกขึ้นมาใหม่ตรงบริเวณตานี้นะคะ เดี๋ยวจะมีใบใหม่งอกมา ส่วนหนึ่งใบนี้นะ เอามาชำใหม่ ใส่ถังเล็กๆ อย่างนี้ค่ะ เอาดินดำดินแกลบนะคะ ใส่ไว้ใส่เปลือกไข่ที่ตากแห้งแล้วนิดนึงไว้เป็นปุ๋ยค่ะ แล้วก็กาบมะพร้าวที่แช่น้ำ ที่แช่น้ำไปแล้วแช่น้ำไปแล้วหนึ่งคืนอ่าแล้วก็ใช้ใบเขาเนี่ยเขามีรากแล้วที่เราเลือกใบนี้เพราะว่าเขามีเขามีรากอยู่แล้ว เอาปักลงไป เนี่ยค่ะ ปักลงไปกดแน่นๆ อ่าเติมใบเติมกาบมะพร้าวเขาไม่ต้องใช้ดินเยอะนะคะเขาอยู่กับกาบมะพร้าวชุ่มๆเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ เราก็จะได้อ่าหัวใจใหม่หนึ่งดวง อย่างนี้ทีนี้ข้างล่างเนี่ยมันเป็นถังรูเราก็หาอ่าพลาสติก พลาสติกที่ที่เอ่อเป็นแก้วน้ำก็ได้หรือขวดน้ำก็ได้นะคะใส่ใส่น้ำนะแล้วก็อันนี้วางไว้เดี๋ยว อ่าเนี่ยค่ะ ให้น้ำมันอยู่ข้างนอกนะคะ ใส่น้ำแล้ววางไว้ แล้วก็อ่าเอาไปตั้งโต๊ะได้เลยเนี่ยค่ะเราก็จะได้โฮย่าใบหัวใจพอดีเรามีตะกร้ากล้วยไม้เก่าอยู่เนี่ยค่ะได้โฮย่าใบหัวใจโอ้มันถ้ามันเอียงก็กดกดแน่นๆได้แล้วค่ะ
ใครจะมีสตางค์ก็มีไป ใครจะไปเหยียบดาวก็ตามใจ ใครจะคอยแข่งกันไปไหน ปล่อยตามใจเขา ขอแต่มีแต่เธอแต่เธอก็พอใจ เงินและทองอะไรก็ไม่เอา มีแต่เธอก็ลืมความเหงา นั่นก็พอแล้ว สิ่งใดดูเหมือนมีค่า คนไขว่และคว้ากันไป ไม่ขอยืดยื้อให้เหนื่อยใจ ฉันขอเธอคนเดียว โลกกลมๆจะเป็นของใครไม่เคยจะข้องเกี่ยว
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฝันให้ไฟ
ให้ชีวิตได้มีแรงใจ ให้ดวงใจลุกโชนความหวัง
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฉันได้ไหม
ดังหยาดฝนบนฟากฟ้าไกล
ที่หยาดริน สู่พื้นดินแห้งผาก
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็วันอังคารนะคะ ตามตำราเขาบอกว่าวันอังคารเนี่ยเหมาะกับการปลูกไม้ใบ ไม้อะไรที่แบบเราเอาประโยชน์จากใบนะคะ เราก็เลยมาที่ไม้มงคล นี่คือต้นพลอยชมพูนะคะ ใบสีชมพูสวยสดเวียงสดใส เราซื้อมาจากออนไลน์เมื่อวานนี้แกะกล่องเมื่อวานนี้ ราคา สี่สิบ บาทเนี่ยค่ะ เขามาแบบนี้เลยเป็นกระถางสามนิ้ว ส่งมานะคะ แล้วก็อยู่ในกล่องพัสดุตั้งสองสามวันอ่ะเขาไม่เฉาไม่เหี่ยว เราเอาพักฟื้นไว้แล้วคืนหนึ่ง วันนี้เราจะมาเพิ่มมูลค่าจาก สี่สิบ บาทจะทำให้เป็นร้อยบาท โดยการเปลี่ยนกระถางค่ะ นี่ค่ะ อันนี้กระถางมินิมอลก็สั่งมาทางออนไลน์นะคะ ใบละสามสิบห้าบาทค่ะ เราแค่ถอดเอามันมาใส่ในถัง <coughs> โหนี่เขาก็มีรากมาอย่างดีเลยนะคะเขามีรากมาดีมากเลย ดูดิ รากเขาสวยมาก นี่เราก็เปลี่ยนถังถังนี้ใส่ดินไว้แล้วนะคะ มีเปลือกไข่ที่ตากแห้งนิดหน่อยนะ เป็นปุ๋ยธรรมชาติใส่ลงไป ขุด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  เนี่ยค่ะ แค่นี้เราก็จะได้แล้ว นี่ค่ะ เช็ดซะหน่อย เช็ดซะหน่อย เราก็จะได้ถังนะคะ เราก็เอาเอ่อกาบมะพร้าว กาบมะพร้าวที่แช่น้ำไว้เอามาใส่ข้างบนเพื่อรักษาความชื้น อุณหภูมิ เนี่ยค่ะ มีหินก็วางวางไปสักหน่อย นี่ค่ะ หิน หินเพื่อให้อ่าทับกาบมะพร้าวไว้ แค่นี้เองเราก็จะได้ต้นไม้ที่มูมูมูลค่าเท่าไหร่ อย่างเงี้ยในตลาดต้นไม้ขายร้อยหนึ่งนะร้อยขึ้นไปแหละร้อยขึ้นไปไซส์นี้เลยไซส์นี้เลยค่ะ เป็นกระถางต้นไม้ตั้งโต๊ะเห็นไหมคะ สวยงามเพิ่มมูลค่าในทันทีทันตา
โชคดีมีเงินใช้ ขอให้อายุมันขวัญยืน ขอให้อายุมันขวัญยืน ใครที่คิดดีทำดี ขอให้โชคดีอายุมันขวัญยืน นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นละให้ได้เงินล้าน ทางไรให้เจอบ่อทองเอาขุดท่อลอกคลองให้เจอบ่อน้ำมัน คนโสดขอให้ได้แต่งงาน มีความสุขกันละทั้งวันทั้งคืน โชคดีมีเงินใช้ ขอให้อายุมันขวัญยืน ขอให้อายุมันขวัญยืน ไกลจากความเจ็บความจนให้เจอ